มื้อวานกับมื้อนี้แขกหลายหลาย แต่ว่ามื้อนี้ไคแหน่มีพี่ เอ่อ พี่อ๋อยแวะเอาของมาให้แล้วก็มาถ่ายรูปให้นำ แล้วก็น้องสาวแวะมา แล้วก็มีเมียผู้ใหญ่บ้านกับผู้ใหญ่บ้านมาช่วย ขอบคุณหลายๆค่ะ
Yeah.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อะไรประมาณนั้นก็ว่ากันไป ขายของ แสดงเก่ง
บ่บ่เอาไปทางกิน
บ่เก็บไปให้มันหมดจะได้หันมันลงมาเหรอบ่บ่บ่ฉันอยู่กับสวนเด้อเธอฉันกินยามใดก็ได้
อยู่สวนไปที่ต่อยถึง
ว้ายต้นไปเจออันนี้อยู่
No, enough for you นะ
Yeah, take it.
อืม thank you.
Mommy.
Thank you คุณฟาน and Fon who helping me today. We did a lot of work today and he helped us to cut some cherry tree with our very cheap handsaw, right, Jamie? It's called handsaw, that thing?
Hansa.
Handsaw, sorry. Oh my God.
She means Hansa.
Yeah, I mean that. It's like two, three euro, but it's work. I'm so happy. ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านกับเมียผู้ใหญ่บ้านเด้อค่ะ มาช่วยเฮ็ดเวียกหลายหลายมื้อนี้แล้วก็ตัดง่าบักกะทันให้พร้อม ก็ยังว่าเลื่อยขนมาสามอันสี่อัน บัดสิแล้วแล้วญ้อนอันใดรู้บ่ ญ้อนอั่นเลื่อยสองสามยูโรจากร้าน Action ฮ่าฮ่าฮ่ามักของถูกมักหลาย
Van uh, Action die. twee euro. Ja.
นี่ล่ะเฮ็ดงานในสวนหลายหลายก็สิหน้าเด็กน้อยจั่งซี้ เชื่อบ่ลองเบิ่งลองเบิ่งเบิ่งเด้อเนี่ย เบิ่งเมียผู้ใหญ่บ้านเด้อค่ะหน้าตาย้อนวัยมากมาก ฮึฮึฮึมันแม่นบ่นี่ <laughs> โอ้ยเสียงหัว ลูกสาวถ่ายให้จ้า มันเป็นแอปเด้อค่ะ เป็นแอปอย่าไปเชื่อเด้อ ตัวจริงก็นี่ล่ะแหล่ๆจั่งซี้ล่ะหน้ามืด อยู่ในสวนคุมื้อเนาะ
Yeah. <laughs> I cute. <laughs>
เสียงเด็กน้อย พูดได้หลายภาษานะคะ แต่ที่ใช้ภาษาอีสานเพราะว่าคล่องสุดค่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs>